แล้วเข้าไปแล้วสุดมาอีหลามาแล้วเอาเสียแลบลิ้น มาแล้วเสียมาแล้วเอาเปิดที่ลา
อ้ายหน้าคือเหล่ครับในกล่อง
เอาไว้ใจป่ะ เอาเนาะ เอาเปิดให้นะ เปิดก่อนนี่
อีหล่าสิดีใจบักคักเดะว่าแม่นลุงโต้งซื้อขนมมาให้
ห่อบักใหญ่หนึ่งขนม เล่หมดเลย
ไม่ขนมครับ
ดีด้วยครับ
เอาไปเดี๋ยว
<laughs>
ครับสาวสุดท้ายอีหลาครับผม
คือลำบาก
มาแล้วครับ
ไปครับลุงโต้งกำลังจะเอาชุดไปน้องครับโอ้ยน้องมาแล้วนู่น มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว น้องมาแล้วครับน้องโอ้ย จระเข้น้อย ไอ้เต้าจระเข้ ตายแล้วบ้าน พี่หลาน้อยมาแล้วครับโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาเห็นแม่แม่เพิ่นมาเห็นน้องพอดีนะครับผม มากับคุณป้าครับผมมากับป้าจ๋าครับผมมากับป้าออย
ลุงโต้งเข้าไม่ได้
เขาจังไงล่ะคุณลุง เออ
เป็นเพื่อนนะครับขอบคุณป้าเปิ้ลจ๋าด้วยครับ
คนเอ็นดูน้องครับผมแม่แม่เพิ่นมาหาน้องนะครับผม
ชุดสวยๆจากป้าเปิ้ลจ๋าเด้อ
อุ้ยมักสุดเนี่ย เอ็นดู แม่แม่มาหาน้องนะครับผม ไปแล้ว เอ้า ไอ้เต้าจระเข้น้อยครับผม
มันแก่บ่ได้ แม่นลืมได้ผัดแห่งคำ